ขาดแล้วบ่เฮ้ย หน่อบักใหญ่อะท่านผู้ชมเอ้ย มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาหาหน่อไม้ไผ่อีกครั้งมื้อนี้ หน่อนางดินว้า สุดยอดสุดยอดหน่อ
มันมือ
ว้าตัวยอดตัวนี้ ว้าตัว คักหลาย
อืมหมดเลยพี่ตม จบไปไม่รอดเลย <laughs> รถขาแล้วบัดนี้ซุก
อันนี้ยังบ่ฮอดป่าหน่อไม้ใช่ไหมนี่ได้ สบายดี
สบายด
สีบายดี
สบายดีท่านผู้ชมหมดสกูสุคน พวกพ่อกับพวกเฮาคือเก่าสายนอมื้อนี้ครบทีม กำลังสิเข้าป่าท่านผู้ชม เข้าป่าหาหน่อไม้มื้อนี้ก็มา ออกมาไกลหน่อยหนึงนะท่านผู้ชมกับทีมงานสายนอคือเก่า
เป็นทางก็บ่ค่อยดีนะ
ไป มื้อนี้ก็ไปลุ้นไปชมนำกันอีกท่านผู้ชม
เออทางกันยายะนี่
พวกเฮาสิมานคือเก่าบ่เนาะไป
ทาง ปินปินทะลุ
หน่อไม้กระสะท่านผู้ชม หน่อไม้กระสะก็เอา
คักนี้เนาะพูดมาเฮ้ยเถอะนี้เนาะ
ใช่
พูดมีแต่น้องไง
หน่อบักใหญ่เนาะ แม่นเอาตัวนั้นก็ ใหญ่ครับเนาะ
ขาดแล้วบ่
นอนเดียวนี่บ่
พุ่นพุ่นข้างพุ่น
โอ้เห็นแตะปลายมัน
ไป ว้าวคือ
นี่คือสีน้อยเอาตัวนี้เอา ต่อเต่ามันเป็นบ้อง มุมพุ่นอีก สองนอ
เนาะ เนาะคือสิใหญ่เนาะ
ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราสองคนหน่อยเด้อ เพื่อจะมีกำลังใจในในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อไป ขาดแล้วบ่เฮ้ย น้องบักใหญ่อะท่านผู้ชมเอ้ย วันนี้พาท่านผู้ชมมาหาหน่อไม้ไผ่อีกครั้งมาเนี่ย หน่อนางดิน สุดยอดสุดยอดหน่อ
ยอดเลยเข้ามาก่อนนะ
มีบ่ ทมทมเฮ้ย ทมไม่ร้ายนะ นอนนี่ก็คักวันนี้ก็
มัน
ระวังระวังเกาะมือ
เกาะมือมันจะเจ็บ จับเลย
มันบาดพูดแล้วเฮ้ย
เจ็บ
ไม้ไผ่เกาะมือนี่เจ็บเท่าไดเป็นพิษอย่างนี้
ปวดนะ
ปวด สามสี่มือพุ่นยังหาย ขาดก่อนให้มันขาดก่อน
มันมือ
ว้าวตัวยอดตัวนี้
หนุ่มเงี้ยเนาะทุ่ม
ยกให้เพิ่นเบิ่งอีกด้วย เป้าเอานอนมาใส่เลยเนาะ สุดยอดเลย
คักเลย ไป
กำลังพีเอานอน นอนนางดินอยู่ในท่านผู้ชม เลิกเลิกมันอยู่กลางกอ สาวไทยเพิ่นกำลังเสียวเสียม แย่ๆเข้าไปเบิ่ง มันอยู่ในมันออกมาได้บ่ซับกะ มันสิบ่ยากบ่ ขาดแล้ว
สองไข่นี่ไงเนี่ย ได้หมด
เบิ่งเพิ่นสิหาวิธีออกมาเลย อืม ถ้าออกมาได้นี่คักเลยเฮ้ย อ๋อพยายามพยายาม อืมนอนนี่กะ เอาสองนอมาโป้ยสองนอนี่ก็กินขาดแล้วเนาะ
ได้นั้นได้เนาะได้สะเอามาตัวนั้นเห็น
ได้สามนอเลยตัวนะ
ไป
อืมนอนนี่ก็ นอนนั้นเอาบ่
แข็ง
อืมได้สองนอ
ลิ้นกันเหนียวคักเหนียวแน่นี่
มีบ่ จะสองหน่อเนาะ
ชอบมาบัดนี้
หน่อบ่ใหญ่เลย
นั่นเอารถ
เอาบ่นี่นะ
อืม จะว่าไม่ใหญ่บ่มัน
ตุ้ยเนาะมันจะปลายมัน
อืม
ที่เอาบ่
อืม
อ้าวต่อ
อีโช
งามเลย นอนนี่คักเลยนอน ว้าวเตอ สุดยอดสุดยอดสุดยอดนอนนี่ เกิดไก่กันกอเดียว
สามโนเลย
มีสามหน่อท่านผู้ชม
หันสูง
อยู่หันสองหน่อ
ก็ขี่กระโดดจุด นั้นเนาะ
ใหญ่เนาะ
แต่ยานนี่
เขาไปซับทางไหนนะ ซับทางนี้บ่ ถือบ่จะซับถนัดอยู่บ่ อ้าตัว
ดินทรายนะเฮ้ย
โอ้เกิดเกิดในดินทราย
มันละ
สุดยอดความงามสองหนอในท่านผู้ชมเอ้ย สาสะที่ดินออกในทางนาเนี่ยนะ อืม งามงามงาม ว้าว คักหลาย ถมเพิ่นถมแล้ว มีอีกหนอหนึ่งท่านผู้ชมนะเห็นตืมอีก
สี่เลยบนนี้
ทบิดเห็นว่าสาม วันนี้สี่หนอสี่หนอในในกอเดียว สับได้เพิ่น โอ้ขาเหงามันเนาะ แต่ต้องได้แหละ มือสะระวังเลย ไปตำน้ำมันเลย อ๋อต่อ
สี่หน่อเลยนะเฮ้ย
สี่หน่อในกอเดียวท่านผู้ชมเอ้ยปินน้ำมาเนี่ย
เบิ่งก็ หักอะไร
โอ้
สุดยอด
ยกยกขึ้นนะเฮ้ย
อ้าวบักนักเลย
ยกตั้งยกตั้งเยอะ
นัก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 
สุดยอดสุดยอดไป ไอ้สองหน่อเนาะ ลงนี่บ่เฮานะ ปาเถอะ คือลงมองยากเลยบ่มีมองลงง่ายกว่านี้บ่
เอามาเป่าจ้ะ
ไปจะไปก่อน พิษแล้วบ่เจ้า ถิ่มกระสอบน้ำไม้ลงก่อนละ
มันมีชิ้นเลอะ ไม่ค่อยจะครบเลยจ้ะ
ดุนไหล มันนักแล้วเอาละโมเมนต์ ออง กระสอบน้ำไม้นี่ จักช่างลงตรงนี้อยู่ตอน โอ้
โอ้ยบลงกระคังเลยนะเฮ้ย ผู้ มันไหลลงมาเฮ็ดนั้นเลยสไลเดอร์เลย
ขาดยากเลย
เด้มันใหญ่
ใหญ่บ่ โอ้แต่ละหนอมันนี่บ่ได้ธรรมดาจักหนอเลย นี่ซับได้บ่ตัวนั้นมันคาเงา เอาบ่ ขึ้นหนอหน่อย ฮะ
อืม
บ่ได้น้อยเลยเนาะ
อืม ซับ ซับนอนจนเห็นเป็นรอย ชมเลย
ได้แล้ว
คักอะไร สุดยอดเลย
ขาดแล้วติ
เห็นบ่ มาลิ
ขาดแล้ว ยังอีกยังอีก สามหน่อเลย
สามบ่ พูดเองบ่
มันสับหยาขนาดนี้ เห็นบ่ สับหยาเลย
อุ้ยงาม
อีกหน่อหนึ่ง
เป็นนั้นก็
นี่หน่อนั่น เสียวได้ปะ
ได้
มันอยู่ในเราจะเอาได้เลยเนาะ สองหน่อได้แต่หน่อเดียวนะ อืม มาแล้วมาแล้ว อย่างงามเลยท่านผู้ชม ได้ตื่มอีก โอ้ปีนเลยบ่ โหดอะไรของว่าเนาะ เอาธรรมดาบ่บ่ได้เนาะ
บอ มันมันไม่ได้หน่อไม้งาม
ยกให้เพิ่นเบิ่งด้วยนะ มืดได้ท่านผู้ชมไหม ฝนกำลังตกลงมา
ฝนกำลังตก
ขาดนะ สุดยอดสุดยอด เอาคนเด้อเอาตัวนี้
เห็นบ่เฮ้ย
ตัวนี้
อยู่กลางกอพู
เออ
ทับได้บ่
แบบงามเลย
ฝุ่นกระลิ่นเนาะ มันอยู่กลางกอซับน้อย หยะน้อยนึงน้อย พอสิได้โด่งนึงเนาะพอแห้ง
บ่ได้ใหญ่ดอกเพิ่นกะ
มันซับมันอยู่หยะซื่อๆ
อืม
แม่มันหาดแล้วบ่เฮ้ย
ขาดแล้ว
เพื่อสิได้
น้อยน้อยหนึ่ง
ดี นี่เด้เฮ้ย นี่ปอดเสียมมาเลย ผู้ตะกลางโกผู้แดงคักอะไร
ได้เสียมตัวเลย
เด้นี่เสียมค่อยนี่ เสียมค่อยแล้วมันจะเง่าเฮ้ย
กดกันยังกัน
ผู้
ขอบคุณครับ อันนี้เราบอก
ขึ้นทึ่งก็ได้เฮ้ย ระวังได้ไหลเสื้อน้ำนะ เออเอา อืม
เนาะ
อืม เป้า
ว้า
เดี๋ยวมันตกพุ่นนะตกพุ่นแล้วเลย นิ้วมือแล้วนะ
ไอ้นั่นบ่ครับ
อืม
ไอ้นี่เทิง
เฮ็ดคือสับไทยปีนขึ้นรถ ผู้สับไทยเห็นอะไรอยู่กลางโกผู้
ยังเอาได้
เอาได้
มือดิ
มืนบอยจะเชื่อลองบ่ มันมืนได้ตัวตัวแดงๆนี่ได้ อันดี ตกกลางโก ตกกลางโกแล้วท่านผู้ชมผู้
นี่พี่เอา
เบิกสับไทยพี่เอาเอง
เออ
พุ่นตัวนั้นนะผู้
ใช่
เห็นเลยแดงๆนะผู้
เดี๋ยวจะเอาออกมาได้แดงๆ
จะออกไปได้แล้วเขาจะเอาเอง
เออเออ
เบิ่ง
พี่เอาตัวนั้นก่อน
ลุยเลยพุ่น ไปไป
อายจังวะ อายขี้ดินอยู่บ่เนาะเป็นควันขึ้น ในหน้าโทรศัพท์เห็นเป็นควันขึ้น ฝนก็มาตกใส่พอดี ก็เลยเฮ็ดให้เปื้อนเปื้อกว่าเก่า คนสู่ชีวิตเนาะท่านผู้ชม บ่สู้บ่ได้นะ ธรรมดานี่ คันเฮ็ดหาธรรมดานี่บ่ได้ซ้ำหน่อไม้ มันต้องบุกต้องสู้ สู้ไว้ได้สู้กับสสภาพอากาศแน่ แล้วก็ต้อง มองแปลนๆก็คือว่าแล้วมีคนเข้าหลาย เราก็ต้องบุกเข้าไปมองลึกๆบ่อนยากๆอืมบ่อนที่หมู่บ่เอานะ
ไม่เอา
เด้ได้มาละ
นี่ เดี๋ยวไป กระเป๋ามาเลย
ยกเบิ่งด้วยสองหนอนะฮะ ยกขึ้นเบิ่งในสองหนอนะ เออ
หอนก็หอนกระตุกอยู่ก็หอนทั้งเสมอ ไปไป
นั่น
ลุยเลย ทิมออกไปนอก
เสียงฝนบ่นะ
อืม
ป้าต้องคือมามาแห้งแท้ เต็มกระสอบคือเก่าว่ามื้อนี้
อืมน้ำน้ำมัน
โอ้มีแต่หน่อยใหญ่ๆเนาะแปลงดีเฮ้ยแปลงดิ
บิ๊กเลย เออสี่คน จะย่านเลยนะ
แสดงแข่งฝนเมื่อแล้วบาดนี้
ไม่เลย โอ้ยเป็นอะไรเนี่ย
อ่าตัวปิดถ่ายมีแต่หน่อยใหญ่ มันสิเอาหมดเลยบ่ คันหมดมัดได้ก็เอา
นิบเอาไปนี่ละ นี่ละ
อ่าตัว
แห้งนะรถไก่มากเลย สู้นะเว้ย
บ่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสู้สู้ เปิดเปิดกระสอบให้เพิ่นเบิ่งนะ นี่ เต็ม
ก็ยังมีกดตัดต้น
เต็มคักเต็มคักโอเคท่านผู้ชม คลิปนี้เฮาสองคนขอจบไว้ส่ำนี้
ฝนจะตกเลย
พอดีฝนก็มาพอดี
ฝนจะมาเลยไล่กันเลย
ขอขอบใจสำหรับการติดตามรับชมขอกดขอขอบใจสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ขอขอบใจสำหรับทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจขอขอบใจสำหรับท่านผู้ชมที่ เบิ่งคลิปเฮาแล้วบ่ข้ามโฆษณาเนาะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปท่านผู้ชม
สบายด
สบายีดี
ท่านผู้ชม
อ้าวซุ่มซ่ามเย็นดี
<laughs> คุณ
เออ
มันจะมีเมยเฮ้ยจะอ่องมาไหมนะ
เออ